โรคมะเร็งตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ถือว่าเป็นโรคร้าย หรือบางคนเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมนั่นเอง หากว่าใครตรวจพบว่าเป็น หรือป่วยเป็นโรคดังกล่าวแล้ว น้อยคนนักที่จะรักษาจนหายขาด หรือมีชีวิตอยู่หลังจากที่ทราบว่าป่วยได้อย่างยาวนานขึ้น แม้ปัจจุบันวิทยาการทางการแพทย์จะก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเพียงใดก็ตาม แต่ส่วนมากผู้ป่วยโรคมะเร็งมักจะได้รับการตรวจพบว่าเป็นโรคดังกล่าว หลังมีอาการของโรคเข้าสู่ระยะที่เกือบจะสาย หรือเกือบระยะสุดท้ายแล้วก็ว่าได้ แต่กระนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีการป้องกันหรือบำบัดรักษาเยียวยาโรคร้ายนี้ให้หายขาด และยืดอายุของผู้ป่วยโรคนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ทั้งกระบวนการการแพทย์แผนไทย การรักษาแบบชีวจิต ธรรมชาติบำบัด ธรรมะบำบัด รวมไปถึงดนตรีบำบัด เรียกว่าสารพัดวิธีในการที่มนุษย์เราจะสรรหามาเพื่อให้ตนเองได้มีชีวิตอยู่ เมื่อรู้ว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นคุณยายท่านนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาที่ได้มีโอกาสรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบริษัท sisel ประเทศไทยจำกัด เรามาฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากคุณยายท่านนี้พร้อมๆกันว่าคุณยายมีอาการอย่างไร และหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดังกล่าวแล้ว ปัจจุบันนี้คุณยายมีสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
นี่เป็นเบาหวานแล้วก็มาเป็นอันนี้นะเนี่ยเป็น
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานมาก่อน
อ่าแล้วก็ แล้วก็เป็นอะไรอีกครับ
ก็เป็นนมนี่นะเป็นเป็นก้อนมะเร็งมะเร็งก็ไม่รู้
มะเร็งเหรอ
เป็นมะเร็ง
ละ
มะเร็งเต้านมค่ะ
เต้าเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
อ๋อมะเร็งเต้านม
บ่รู้จักเลยเนาะ เขาว่าเป็นมะเร็งก็ไม่เคยรู้จักแล้วเท่าปะเนี้ย
แล้ว แล้วอาการมันเป็นยังไงครับคุณยาย
อาการมันอันเป็นอันอันมะเร็งเนี้ยตี
ครับ
มันก็เป็นก้อนขึ้นแล้วทีนี้
เป็นก้อนเนื้อ
อืมเป็นก้อนเนื้อนะคะแล้วมาอักเสบมันเด็กหัว
อืม
ก็เลยมาไข้ขึ้น
มันบวมมันเป็น
มันบวมขึ้น
บวมขึ้น
เป้งเป็นอะไร
อ๋อแล้ว รู้นานหรือยังครับ
วังเอ้เดือนแล้วนี่มันเนาะเดือนเดือนเดือนก่อนฮะนะ เดือนเดือนที่แล้วนะ
ไปหาหมอหรือยังไงครับ
ก็ไปไปหาหมออยู่หมอก็อีเอาไป หักบ่ไป
ครับ
กินได้สามมื้อเท่านั้นนะ
สามวัน
เออ
แล้วเป็นไงฮะตอนนี้
ยุบ มันไข้ตั้งแต่เบิดเลยเนี่ยแปดเซนพวกเนี่ย
อ๋อคือคือคือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็นก้อน
เออเป็นก้อน
แล้วก็ไปหาหมอ
เออ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เสร็จแล้วหมอก็เลยบอกว่าตรวจดูแล้วบอกว่าเป็นมะเร็ง
อีบ่แม่นติเขาบ่บอกเขาเด็ละมีแต่ลูกบอกลูกเขานะบอกลูกนะ
อ๋อ แล้วทีนี้เขาบอกเมื่อไหร่ว่ายายเป็นมะเร็งแน่นอน
จากเขาบอกกับลูกคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง
อ๋อบอกกับญาติ
เขาไม่ได้บอกคนป่วยเขาบอกญาติญาติ
เออ
อ๋อบอกญาติใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ไอ้ไอ้ที่มันบวมนี่ก็คือบวมมากเลย
โอ้ย
บวมมันจะ
บวมน่ะ
มันจะแดง
บวมแดงหมดเลยอะไรเนี่ย
มองตาเปล่านี่เห็นชัดเจนเลย
เออ
เห็นว่ามันบวมเป็นก้อนเลย
เออบวมเลยบวม
อ๋อแล้วมีอาการเจ็บไหมครับ
เลย ก็เจ็บน้อยๆครับบอถึงว่า
อ๋อไม่เจ็บมากแต่มันรำคาญใช่ไหม
เออ เออ
รำคาญหนหวย
เออ
อ่า
แต่นอนนอนเอียงข้างนี้ก็หน่อยบัวได้นี่
อืม
เออ เดี๋ยวนี้นอนได้สบาย
อ๋อยายกิน เอ่อลิมูมุยนี่ได้สามวันเองเหรอฮะ
เออ เออ ว่าใส่โดนกินได้เท่านั้น
อืม สามวัน
เออ
แล้วใครเอาไปให้ยายกินนะฮะ
ครับ เสื้อผ้านะ
ขาก็เท้าปวด
ใครนะครับ
เสื้อผ้านะ
สุภาคนไหนเอ่ย
ไอ้
นี่
เนี่ยเนี่ย
นี่
แม่ฉันเนี่ย
อ๋อ แม่น้องนัท
เออ
แม่น้องนัท
แม่น้องนัทเอาไปให้คุณยายกิน อ๋อ กินได้สามวัน
อืม
คือก็แสดงว่าเมื่อสามวันก่อน
เข้า
ใช่ไหมฮะ รวมมาถึงวันนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
โอ้ มันก็ บด กินไปกินไปบดสามกวดนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ากินน้อยเดียวก็กิน
คือคือหมายความว่าคุณยายกินได้สามวันแล้วเห็นผลเลย
เออ เออเห็นผล
ก็เลยกินต่อเนื่องมาได้สามขวดแล้ว
เออ เออ
ถูกป่ะ
ถูก
เป็นเป็นแบบ
เป็นเบาหวานด้วย
นะ
เป็นแบบว่า
เป็นเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวานอีก
แต่ก่อนน้ำตาลสูง
อืมแต่ก่อนยายน้ำตาลเท่าไหร่ฮะเวลาไปตรวจ
ยายบอกขึ้นไป
โอ้อีบ่หลายตีเขาก็บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะมันร้อยสองร้อยขึ้นนะฮะ
เวลายาไป
อืม
เออ
หาหมอแล้วเขา
เดี๋ยวนี้
ไป
เดี๋ยวนี้บ่ขึ้นเลย
อืม
ปกติอีกเนี่ย
แล้วความรู้สึกคุณยายตอนนี้เนี่ยคิดว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีอยู่บ่เมื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เออกินเข้าไปมันบ่เมื่อยดิ
อ๋อ
ย่างไปมาได้อยู่
ยายกินยังไงตอนเช้า
ตอนเช้า
เป๊กหนึ่ง เหรอใช่ไหมฮะ
เออตอนเช้า
แล้วแล้วก่อนนอนกินไหมฮะ
แล้วก็เออตอนเย็นนะอีกสองกินสองเวลา
กินก็กิน อ๋อกินเช้าเย็น
อืม
อ๋อกินสิบมิลลิลิตร
อืม อืม
สิบซีซีนะฮะ อ๋อ โอ้ก็คือ พอกินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลย
โอ้ดี
แล้วทุกวันนี้เดินเหินอะไรคล่องไหมฮะ
มันก็คล่องโยกก็ไปมาได้
อ๋อแล้วแล้วที่เจ็บปวดไอ้ตรงก้อนเนื้อนี่
อืม
ตอนนี้มันยุบลงไหมครับ
ก็ไม่ค่อย ยุบลงไม่ค่อยเจ็บ
ยุบลง อืมอ๋อแล้วเอ่อทีนี้อาการข้างเคียงเบาหวานอย่างอื่นมีไหมฮะเมื่อก่อน
นี่ก็บ่มีก่อนแล้วก็ไม่เป็นเบาหวาน
เบาหวานก็คือทำให้ยายเพลียให้ยายเหนื่อยเท่านั้นเอง
อืม เออ
ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือมันเหมือนสดชื่น
เออ
แข็งแรงเนาะ
บ่เมื่อย
อืม
สบาย
ครับ ก็ ยายคิดว่าไอ้ตัว Limumui นี่มันช่วยได้เยอะไหมฮะ
ช่วยได้หลายอยู่
แล้วจะกินต่อไหมครับ
กินแล้ว
<laughs> แล้วรสชาติมันเป็นยังไงฮะดีไหมฮะ
<laughs> ก็ เอาดี
กินง่ายไหมครับ
ง่าย
ฉุนไม่ฉุนเนาะ
บ่
ได้ได้ดมดูก่อนทานไหมฮะ
บ่
จะ
กินรส
กรึบเลยกระดกเลย
เออ เออ
อ๋อ
อืม
โอเคเดี๋ยวให้ยายขอบคุณคนที่เอา
ได้กิน อืม
เอ่อ Limumui เนี่ยมาให้ยายทานนิดนึง
อืม
ถ้าถ้าเขาดูอยู่ยายจะขอบคุณเขายังไงบ้าง
ขอบคุณเขาขอบคุณหลายๆนะ ลูกหลานออกมาให้กินนะ
ครับ
เอาหายปานนี้ก็ดีแล้ว
อืม
เออ พอยายมีเงินยายก็อีซื้อกินอีก
ครับ
อืม
อ๋อ ดีฮะ
เอ๊ะ
เอ่อยายทราบไหมครับว่า ถ้าเราแนะนำคนอื่นเนี่ยให้เข้ามาซื้อเหมือนเราเนี่ย ยายจะมีรายได้ด้วยนะครับ
อืม มีรายได้ก็ดี
ตรงนี้เดี๋ยวก็เราคุยกับคนที่เขาแนะนำคุณยายให้ทานดู
<laughs> อืม
นะครับว่าจะต้องทำยังไง
อืม อืม
เนาะ อ่านี่ขอบคุณคุณยายมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ